สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับเกมในวันนี้อยู่กับเกม ฟรีฟาย นะครับ ก็เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมแหละ ตอนวันนี้เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ฟรีฟาย กันนะ ฮะ มาต่อนะครับท่านผู้ชมนะก็ เฮ้ยมึงมาเลยเหรอพี่ คือผมยังไม่ได้ปืนเลยนะพี่ มา มา โอ้กูคิดผิด แม่งแถวนี้มีคนเยอะ เกิดใหม่ได้พี่น้อง มาสิกูเกิดใหม่ได้อะ มาสิวันนี้กูเล่นทั้งสองรอบพี่ มา เราจะไม่ลงตรงนั้นนะเฮียคนเยอะเกิน คนแม่งโคตรเยอะเลยเฮีย จะเยอะไปไหน เดี๋ยวลงแถวเนี้ย จะปืนแล้ว โอ้ปืนแม่งโคตรกากเลย ปืนแม่งโคตรกากเลยเฮีย กูยอมมาปืนกากดีกว่าปืนเฮียเฮียเนี่ย เดี๋ยวลูกซอง เอามาแทนปืนเฮียเนี่ย เอาปืนสองพกมา สองพกสองพกนี่ดีกว่าลูกซอง สองคู่แห่ลูกซองสองดีแห่ถูกแล้ว เพื่ออะไร มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน โอ้เกลียด อ่ะเล่นอีกรอบ เราไม่เห็นจุลกรรม <laughs> เวลานี้นะครับ ใช้พื้นที่แตกแล้วครับ แตกข้างในเลยเนี่ยโอ้ เฮ้ย แต่การไม่ใช่กูแล้วซากุระคือคาตานะแห่ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้คืออะไรเฮ้ยปืนดีอยากได้อ่ะ ซากุระคือคาตานะแห่โอ้โหตายแล้ว ก็มาดูกันว่าเราจะเป็นอะไรตอนนี้เราจะแพ้ ไม่จะแพ้เราจะร่วงเลือดจะรอด ใช่เราจะร่วงหรือเราจะรอด มาดูกัน โอ้โรงงาน โรงงานไม่ไปไอ้เหี้ยขี้เกียจไปหอพักนาฬิกาดีกว่า แต่ว่าถ้าดีๆผมขอแนะนำให้ไปหมู่บ้าน ใช่ สักหมู่บ้านหนึ่งก็ได้แต่นี่ไม่ใช่ เมืองพีคนะ เอ้ยไม่ใช่เมืองพีคเกาะสวรรค์ ตะลุยแดนเกาะสวรรค์แฮ่ไม่ใช่ ไปที่นั่นดีกว่าแต่มาที่ตรงนี้ก่อนตรงนี้มีสีม่วงอยู่ เพราะว่า ต้องการสีม่วงกันนะตอนแรก เพราะสีม่วงเนี่ยอาจจะเป็นอะไรก็ได้โอ้เป็นยาวโคตรเดเลย แต่ขอแนะนำตอนมาถึงให้เก็บปืนพวกปืนเอาเวลมาก่อนนะครับชมนะ เพราะปืนเอาเวลสามารถทำให้ ท่านผู้ชมนั้น สบายไปทั้งชาติได้แล้ว ให้เอาปืนตรงไหนก็ได้มาถึงปืนนั้นจะกากหรือเทพก็มา เอามาเถอะเหี้ย ถึงจะไม่มี skin ก็ดีนะเว้ยเหี้ย ขนาดกูจะเก็บ AK ที่มี skin เหี้ยๆมาเลย skin ฟรีนะเหี้ยจัด แต่ขอแนะนำเลยห้ามลงที่มีคนเยอะครับ ตรงเนี้ยคนเยอะ ถ้ายังไม่โปรนะ ตอนนี้กูเล่นมาเยอะไงเลยโปรวิชิน่าโปรวิชินอลไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย โปรวิชินอลก็ตายได้เลย โปรวิชินอลก็ตายได้นะเว้ยไม่ใช่คนปกติใช่ไหม เป็นนี้เป็น AK เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกูจะเปลี่ยนอ่ะพังเนี่ยไป กูได้ ทำ ใช่ไหม โทก้อนโทก้อนมา โทก้อนดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องมี skin แต่มันก็เทพได้ ใช่ ผมขอแนะนำให้เอาโทก้อนก่อนเป็นอย่างแรกถ้าคุณไม่มีปืนอะไรเล่นนะ แต่ถ้าคุณมีคุณก็เอาเป็น พวกปืน AK หรือสกาก็ได้ ขอแนะนำไอ้ AK ดีกว่า ส่วนปืนจิ๋วเอาไว้แบบ เผาไหม้แอลวอลก็เอามาก็ได้ ถ้าคุณไม่ทันก็กูเอาสกาไอ้เหี้ย level up ไม่ได้ สกา level up ไม่ได้ โอ้ยเช็ดเลย เดี๋ยว ทำซีรีส์เกมใหม่เกม ฟรีไฟ แรงแกนเสร็จมาทำ ฟรีไฟเนี่ย ฟรีไฟเก็บปืน ฟรีไฟเก็บปืน ทำได้เด้อ เดี๋ยว ปืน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  เวลอะไร เวลหนึ่งเหมือนกันโอเค กระสุนเท่ากันในชาย กูได้ยินเสียงเท้าใครบางคนเนี่ย ไปดีกว่า ไม่เท้ากูเลย เราพักอยู่บ้านนี้ก่อนนะ เพราะว่าต้องแคมป์แรมสักพัก ไม่ดีกว่า เดี๋ยวหารถ ไปหาตุ๊เจดีกว่า ตุ๊เจ ตุ๊เจเราจะมาซื้ออันนั้น ยาฟรี เออ ยาฟรี เอาเป็นเคียว อะ ท่าฟันสแลชด้วยเหรอ มาจากไหนวะนะ โอ้ย มึงมานี่ดิ ออกมาดิ เฮ้ย เฮ้ย มึงมาจากไหนเนี่ย เอา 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 มีมือที่สามเหรอ เฮ้ย มีมือที่สามเหรอ เป็นมือที่สามเหรอมึงไง เอ้ย มือที่สามก็จบคลิปไปเหมือนกันเนาะ